สวัสดีครับพี่น้องเซียนนกที่เคารพครับสำหรับมื้อนี้สิพาไปเบิ่งช็อตเด็ดๆในการต่อนกแบบกระโจมนะครับ ก่อนอื่นก็สิกล่าวถึงความเป็นมาซะก่อนนะครับ จริงๆนกที่เห็นอยู่ห้อยอยู่หลายๆนี่ก็เนื่องจากว่ามีเซียนเพิ่นสอนแนะให้นะครับ นั่นก็คือเซียนแมนนะครับเพิ่น มีความรู้มีประสบการณ์ในเรื่องเกี่ยวกับ การต่อนกแบบกระโจมต่อนกแบบผูกขานะครับ ซึ่งนกเพิ่นก็มีหลายอยู่เฮือนนะครับ นกแบบ ผูกใส่ กรง ปล่อยนะครับ ซึ่งเพิ่นก็ได้สอนในวิธีการใส่คลื่นนะครับ ใส่คลื่น นกเขาว่าเฮาสิใส่กันแบบใดนะครับ เพิ่นซึ่งถึงเพิ่นต่อเทิงกระโจมต่อเทิงผูกขานะครับนี่ มาเบิ่งวิธีการเพิ่น
การต่อนกดินนะครับวันนี้
ให้คำแนะนำในการ ใส่บ่วงครับ
เซียนแมน
ใส่บ่วงใส่คลื่นครับ
เซียนนกเขาบรรดูใน ตำบลจิกดูอำเภอวังสะพานจังหวัดอำนาจเจริญ
สิได้บ่ได้ อากาศ
วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตอนนี้เวลา เกือบ สิบหกนาฬิกาแล้วนะครับ ช่วงเย็น ดูวิธีปักคืนนะครับ เอานกไปบุ้มทั้งหกเห็นบ่
เอ็นบ่ต้อง
โอ้ไปข้างเดียว
ข้างเดียว
ระหว่างคันแท้แปลนกับคันแท้หกเขาสิใส่จังไหนกันคันแท้เป็นแปลนก็
คันใส่เปลี่ยนมันเล่นหลัง
บ่
ใส่อย่าไปลุกออกครับลุก เพราะว่านกของตัวมันสลัด
อืม
บ่ต้องใส่บ่ต้องใส่ แต่บ่ปีดอก
ตอนย้ายไปยังไงบ้าง
อืมถูกตัดขึ้น
สตาร์ทจาก กลางนก
ลงทางนั้น บ่พลาด ขั้นลง ใส่แน่น ใส่ขึ้นใส่นี่
เป็นหมอปีตัวนึง เออสลับ
คือเฮา นกสูงหอยากาศมันร้อนสูง ต่อยาก ผมเลยเอาเอาเอากรงไม้ไปใส่มัน
ใช่ใช่
ตอนคัน เอาผมผมว่ามันลงลงมา เดี๋ยวผม
โอ้เฮ็ดเป็นหน้าจั่งซี้ติ
แต่ว่าตัวนี้ติดยากนะครับ ต่อ ต่อตัวผูกขาติดยาก
อืม มัน มันได้ตีกันเนาะ
มันได้ตีกันมันบริเวณกว้าง ตัวนี้ติดง่ายกว่า ถ้าเราเฮ็ดออกแปลนแล้วมันเฮ็ดขึ้นเริ่มต้น
อืม
บ่คันเฮ็ดขึ้นมันบ่ติด
เอานั่นติ โอ้ก็เฮ็ดการการเมือง
ผมผมตั้งกล้องแต่ว่าผมบ่บ่ซื้อแต่ว่าไก่ผมตั้งกล้องประจำ ไปนั่งเถียงกัน ไปใส่อยู่ตัวนั้นไปใส่อยู่ตัวนั้น
ใส่อยู่ใส่อยู่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อย <laughs> ครับเอาเลยยามครับ อันนี้ไล่ยังครับเนี่ย นะครับ ตอนเย็นวันเสาร์ที่สามสิบนะครับ เจ้าหำเทียมนะครับ ทำหน้าที่ไปแล้ว หลุดไปตัวหนึ่งหรือเปล่า สงสัยจะแพ็กสอง ตัวหนึ่งหายไปไหนนี่ ติดก้อนเหรอหายไปเลย เอาไปอยู่ยักตัว นกไปไหนหมดนี่ อุ้ยอยู่ครับ อยู่ครับแพ็กสองเลยครับ แพ็กสองเลยครับ แพ็กสองเลยครับ โอ้โห ได้ตัวแล้วครับ ได้ตัวแล้วครับ ได้ตัวแล้วแพ็กสองเลยครับ แพ็กสองเลยครับ ชัดๆเลยครับ โอ้โห มันครับมันมือ มัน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  แพ็กคู่เลยครับสองตัวเลยครับวันนี้ ตอนเย็นครับวันที่สามสิบครับ เข้าสองเลยครับวันนี้ ผลงานเจ้าหำเทียมนะครับ ติดข้อขาทั้งสองตัวเลยนะครับ เต็มเต็ม แพ็กสองครับวันนี้ อือหือประเดิมครั้งแรก ในชีวิตที่ต่อดินนะครับ ด้วยตัวเองแพ็กสองเลยครับ เจ้า หำเทียมทำงานนะครับ ตอนเย็นวันเสาร์ที่สามสิบ พฤษภาคมหกสามนะครับตอนนี้ ได้ตัวแล้วครับ เช้าวันที่สองมิถุนายนไปดูก่อนครับ ได้ตัวแล้วครับได้ตัวแล้ว
หำเทียมจัดการแล้วมัน อยู่ปะ อยู่ อยู่อยู่อยู่ หำเทียมจัดการแล้ว หำเทียมจัดการแล้ว เห็นครับใจเย็น โอ้ จักติดแต่ย่ำเลยโผเอจัดการแล้วครับ พี่อยู่ทั้งคงใหม่ มาแต่ย่ำเลย เออ จังเลยครับ อาสิหัก โอ้ยโอเอจัดให้แล้ว พี่ มาของงามใหม่ย่ำเลยบุญ แรงวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ดครับ เจ้าโฟเอครับ เฉลยตัวที่สี่อยู่ไม่เอ่ย นี่นะครับ ได้แล้วครับจับตัวแล้วครับ เป็นไง ลายสวยครับ ติดเต็มขาเลยครับ เที่ยง ของวันอาทิตย์ที่ยี่สิบแปดครับ ทงกบหน้าโรงเรียน อะไรแหละ โอ้ยจัดแล้วครับ ยางออกมาเป็นชั่วโมง โอ้โห โอเคครับ ติดใส่หน่อย ติดข้อครับตัว ติดข้อ ลองเลย ติดข้อติดข้อ มันแรงเลย ไม่ทางเลยนะ โอ้ ไม่ไกลเลยครับ
สวยครับสวย เจ้าตามกำหนดจัดแล้วครับ ตามกำหนดจัดแล้วครับ เสียงใหญ่ครับ สู้เก่งมาก อืม ลายสวยครับ ตัวลง นกกำลังเข้ากัน เจ้าเข่าไกลซะเหลือเกิน ตัวแรกของเจ้าป่าป่าครับ สามสิงหาครับ สามสิงหาหกสามครับ ตอนเย็นแล้วครับตอนนี้เวลา เกือบ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที โอ้โห สวยครับติดตะโดดก็คือ เห็นบ่ไปใส่มาใส่ นกตัวหนึ่งติดก็จะลุดหนีไปเลยแทนที่สิแพ็กสอง โอ้ แรงวันที่หาสิงหา สองหาหกสามครับ หกนาฬิกากว่าๆ โอ้เอครับท่าน มาแล้วครับ โอ้เอทำแล้ว
เฉลยที่สามป้าป่า ยังหมดแล้ววันที่หก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ตอนนี้ห้าโมงแรง พอดีครับ เป็นจังไง เป็นจังไง นี่ขอดูหน้าหน่อย โอ้โห สุดบรรยายกันครับ โอ้โห ป้าป้าครับ ทำหน้าที่แล้วครับโอ้โห คืนทำเองนะครับเพิ่งเสร็จเมื่อเช้านี้ ออกบุญหรือเปล่า มันไป ประมาณสิบ ตัวที่สองลงมาแล้วครับ
ครับเอาเลยครับ
ตัวที่สอง ตัวสองลงมา ลงมาอาจแท็กสองนะ ส่งป้าป้าเสร็จ เสร็จแล้ว ป้าป้าจัดการเลย ติดแล้ว โอ้ติดบ่งหลังแรกเลยมึง จัดขาเลยครับ จัดขาเลยครับ ติดเป็นเงาขาเลยครับ สวยครับสวยงามครับ ชมหนา ชมหนาคือป่าป่าครับ ป่าป่า สุดยอดเลยเอาที่เสาได้ตัวมัน ติดอีกแล้วครับติดอีกแล้วครับตัวที่สองครับโอ้สุดยอดครับ เอาอีกแล้วครับ นกป่าป่าครับ ป่าป่าครับ บินเลยครับ มันจะป่าป่าครับ จะป่าป่า ไปทางไหนแล้ว ตัวที่สองครับก้อนเดิมครับ ก้อนเดิมก้อนเดิม มันเลย ตามเส้นตามสายมานะครับ ครับ จับขาแล้วครับ ติดเต็มขอขาเลยครับ เต็มเลย นกตัวเมียหรือเปล่านกตัวนี้ ว่ามีเสียง สูเลย เงียบกริบ ฝีมือจากป่าป่าครับ สุดยอดป่ะป่าป่า ชมชมชมผลงานเร็ว ชมผลงานเร็ว อืมน่าน เออป่าป่าเชิญชมผลงาน สงสัยจะเป็นตัวเมีย ตัวเล็กๆ ปกติปลาป่านสิบ่คู่ใส่แบบนี้ เอาตัวผู้ใส่มันสิยิงคนซื่ออันนี้คู่ใส่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไปตอดเขา อืม โอ้ยติดสองขาเลยครับพี่น้อง เขาสองขาเลย มันมันมันบ่งชุด บ่งไหมครับ ถึงเฮ็ด แล้วโซว่านนี่ โซหาสิงหาหกสามครับ ใส่สองมือได้นกสามตัวแล้วครับบ่งชุด แอมมัน ป้าป้าจัดการให้ตลอด จุดลงที่ยังเลยครับตัวที่สามกับก้อนเก่าครับ อู้จุดปลาป่าคือมันกระเจียวมา โอ้โหติดทุกคนติด นี่มาเสาร์ ที่เจ็ดสิงหาสองห้าหกสามครับตอนนี้ ท่านเดียวก็สองโมงสอง เห็นนกบ่เห็นได้ยินเสียงคู่ใส่กันเลย จะลงที่ห้ามได้ ข้าแต่ปวดบ่วงตัว ติดตัวที่สองอยู่บ่หัน เบิ่งอีกก่อน นกต่อก็บ่ขันนกปลาก็บ่ปากต้องใช้มันติดกับบ่ชัก เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ แป๊บนึงแป๊บนึงเจาะมือข้าวกัน อะไรนกคู่สามไก่พวก โอ้ปลาป่า นกแปดเดือนนะครับ ไม่ได้เลย อีกแล้วครับ เฉลยตัวที่สาม เฉลยตัวที่สามเจ้า ปลาป่าครับมาเลย เสาร์วันที่เจ็ดครับโอ้ย สุดยอดเลยครับ มันเป็นมัน เสร็จเลย โอ้ ตั้งที่ อ้าวบ่วงทำเองสุดยอดครับ ทำมือครับทำมือ บ่วงทำมือครับโอ้โห ตายตายนกตัวเขาลงน้ำลงไป โอ้ย ไม่ได้ลงไม่ได้ ไม่ได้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  โอ้ ยังวนอยู่เลยวะ เอา เออปลาป่าจัดแล้วครับมื้อนี้ ปลาป่าจัดแล้ว วันสิบ่ได้ เอาจนคำไป โอ้ เอาละเอาละ ปลาป่าจัดแล้วครับ โอ้ยติดบ่วงทุก ซุ่มโหลดบานตายบ่ สามซุ่ม โอเคครับโอเคครับ เอ้ยมันสิบ่มัน ได้การแล้วได้การแล้วเออดู ลายนก ธง เซโอธง อืม ลายสวยดี เสียงกลางครับ อืม อืม สนับปีกแบบสวยเลยครับ อ่ะ เอาดูป้าป้า ป้าป้า เอาดู อ่า น่า น่า เออ เก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง โอ้สุดยอดครับ เฉลยตัวที่สิบของเขาครับ เฉลยตัวที่สิบของเขา อืมสุดยอดจริงๆเหนือคำบรรยายนกยังไม่ถึงปีเลยนี่ เจ้าป้าป้าครับ เสียงใหญ่สามสองกุ๊กห้อยสามครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อย ครับเอาเลยครับ อันนี้ไล่ยังครับเนี่ย
จัดแล้วครับจัดแล้ว จัดแล้ว ผมขอเลย น่าจะไว้สุวรรณ ต่อนกเขา ต่อนกเขา โอ้ย ดูสิลูก จัดแล้วเฉลยตัวที่สิบเอ็ด นะครับ ดูสิ โอ้เต็มคอเลยเว้ย ตัวสวย เป็นกาบปีเลย
ไปเรื่อย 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 ลำพูไทย ลำพูไทยแบบบาน